สวัสดีครับ สมาชิกเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเข้าสู่ระบบ MT โฟร์ ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับใครที่ต้องการนะครับเชื่อมรหัส MT โฟร์ ในการเทรดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพอร์ตจริงหรือว่าพอร์ต demo ก็ตามนะครับ วิธีการเชื่อมนะครับ MT โฟร์ นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกไปที่ MT โฟร์ Hantec Market นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ใครที่ติดตั้ง เอ ไอ Dashboard เรียบร้อยแล้วจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับอ่าทีนี้วิธีการลงนะครับ วิธีการล็อกอินนะครับ รหัสของเรานะครับ เข้าไปที่เมนูไฟล์นะครับ หลังจากนั้นมาที่คำว่า log into trade account เราจะได้หน้าตาขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าเป็นพอร์ต demo นะครับ ให้เราสังเกตนะครับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าเราจะเชื่อมพอร์ต demo นะครับ เราก็เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือตั้งเอาไว้ที่เป็น Hantec Market Demo หนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำเลขพอร์ต MT โฟร์ นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับนำเข้ามาใส่ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เป็นพอร์ตจริงนะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็น Hantec Market Server จะเป็น หนึ่ง นะครับ ให้เรานำรหัสนะครับที่เราเปิดบัญชีไว้เนี่ยนะครับนำเลข MT โฟร์ นะครับของพอร์ตนะครับของพอร์ตตัวเรานะครับนำเข้ามาใส่ตรงช่องแรกนะครับ และช่องที่สองนะฮะก็คือ password นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลข MT โฟร์ หรือ password จะอยู่ที่อีเมลของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับอย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นพอร์ตจริงนะครับ มาเป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งหลังจากนั้นนะครับกดคำว่า save ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่า login นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการเข้าสู่ระบบนะครับ ด้วย MT โฟร์ นะครับ ที่เราเปิดบัญชีเอาไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ